สวัสดีค่ะ
เขาบอกอย่างเงี้ยเลยว่า
วันนี้เมนูที่เราจะทำนะคะก็คือ
แอดต้องบอกต้องโพสต์เข้าไปในกลุ่มเลยนะเพราะว่าพี่ก็พยายามติดตามในกลุ่มมาโดยตลอดนะคะก็เลยถามเขาบอกว่า
สุกี้โลนะคะเราจะมาทำสุกี้โลกัน อันนี้ก็จะเป็นหมูนะคะที่เราจะหมักอันนี้เราสับหมูแล้วนะคะ
ทำไมถึงโพสต์เข้าไปในกลุ่มตลอดคือ เขาอะ จะขายเอ็ก
แล้วก็จะมีต้นหอมผักชี
อาร์ พี แล้วเข้าเพราะณปัจจุบันนี้
แล้วก็จะมีแครอทนะคะที่เราจะหมักเนาะเราหมักใส่กัน
เอ็ก อาร์ พีสองดอลลาร์ใช่ไหมคะ ถ้ามันเปิดที่ ศูนย์จุดห้า
ส่วนอันนี้เป็นหมูหวานช่อที่เราซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
ต่อให้มันดีไปที่หนึ่งดอลลาร์อย่างไรวะเขาก็จะเข้าเพราะว่าเขายังได้กำไร
แต่อันนี้เป็นอกไก่นะ
แล้วพอมันไปพุ่งพืชสักประมาณ
อกไก่เดี๋ยวเราจะมาหมักกันเนาะ
สี่สิบดอลลาร์เขาก็ถึงจะขายออกมาแล้วกลับมาเก็บ เอ็ก อาร์ พี ใหม่
เราปรุงเครื่องก่อนเนาะ
วิฉลาด เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคิดเหมือนกัน <laughs> คือจังหวะที่เวลาเราเงินเราเก็บรอใช่ไหมคะรออาจจะแบบว่ามันอาจจะไม่ตรงกันถ้าช่วงที่มันตรงกันจริงๆมันก็คือจะเป็นแบบนี้
ใส
แล้วถามว่าแพลตฟอร์มไหนที่จะขึ้นนะครับคือแอดจะบอกว่าขึ้นเร็วมากๆนะครับโดยทั่วไปที่แอดเห็นก็จะเป็น
่ ซีอิ๊วเขียว ซีอิ๊วฝาเขียวนิดนึงเนาะ
MEXC MEXC กับ
แล้วก็
Huobi รีบแน่นอน
ซอสหอยนางรม
ส่วนถ้าเป็น Binance นะครับมันจะค่อนข้างพิธีรีตองอาจจะช้าคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
นิดหน่อย
Binance จะมาตอนชาวบ้านเขาขึ้นไปสูงละดังนั้นเนี่ยก็สมัคร
ซอสหอยนางรมใส่นิดนึงเนาะ
MEXC ไว้แล้วก็กันเหนียวไว้อีกก็อาจจะเป็น Huobi ไว้นะครับซึ่งก็น่าจะได้ประโยชน์กว่านะอันนี้ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับเพราะว่าก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จะพาเราไปได้ดีกับแผนในการลงทุนแล้วก็สนุกสนุกไปด้วยกันนะเรื่องนี้สนุกมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนนะครับ
แล้วก็ขยำ น่าจะอร่อยอ่ะ ขยำให้มันเข้ากัน แล้วเราก็จะตอกไข่เนาะ มันก็จะมาเนี่ยนะคะ เราก็ขยำ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ น้ำมัน สักสองหยดพอ ไม่ต้องใส่เยอะ โอเค ทำไมต้องใส่น้ำมัน เพราะว่ามันจะทำให้ไก่เรานุ่ม ไก่จะไม่แข็งนะคะ แต่จริงๆอยากใส่เกลือนะ เดี๋ยวเอาเกลือมาใส่อีกหน่อยนึงก่อน เพราะว่าเวลานึ่งแล้ว เวลา เวลานึ่งเป็นสุกี้แล้วเนี่ยมันจะออกจืด เพราะฉะนั้นเราก็จะทำรสชาติเค็มนิดนึงเนาะ
สวัสดีค่ะ Business Tomorrow Live โดยเอฟ เค ที พบกันด่วนในเราก็ลดลง คาดว่าเศรษฐกิจไทยในปีหกแปด
อันนี้เราจะใส่เกลือชมพูนิดนึงเนาะ
จะเติบโตได้เพียงแค่หนึ่งจุดสาม ถึง สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของสงครามการค้า
เกลือชมพูเราไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม
เงินเฟ้อทั่วไปมีแนวโน้มต่ำกว่ากรอบเป้าหมายจากราคาน้ำมันและมาตรการของรัฐบาลในการเข้ามาดูแลด้านพลังงานนะคะส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานยังคงทรงตัว
มากเกินไป
ต้องจับตาผลกระทบด้านการเปลี่ยนแปลงห่วงโซ่การผลิตและนโยบายทางการค้า
พอ
สถานการณ์สภาพคล่องยังอยู่ในภาวะตึงตัว สินเชื่อโดยรวมลดลงเล็กน้อย โดยเฉพาะสินเชื่อบ้านและธุรกิจที่มีปัญหาเชิงโครงสร้าง
พอพอแล้ว
ขณะเดียวกันกนง.ก็บอกว่าจะติดตามความผันผวนในตลาดการเงินโลกและไทยเพิ่มขึ้นจากความไม่แน่นอนเรื่องของนโยบายทางการคลังนะคะกนง.ก็จะติดตามเรื่องตลาดการเงินและค่าเงินบาทอย่างใกล้ชิดนะคะนี่คือผลการประชุมของกนง.
ลดหนึ่งท่านคิดว่าให้คงนะครับเอ่อรอบนี้เป็นห้าต่อสองนะครับเอ่อห้าท่านคิดว่าให้ลดอีกสองท่านให้คงนะครับทีนี้ไม่ไม่รู้ว่าเอ่อ่อีกสองท่านที่ให้คงนะครับพูดง่ายๆคือต้องการเก็บสะสมไว้บนความไม่แน่นอนอันนี้ผมแปลให้ย่อๆเลยนะ
เดี๋ยวมองไม่เห็นจับมองไม่เห็น นี
มีสองท่านเขาต้องการเก็บกระสุนเพราะว่าถ้าเราดู message จาก
เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่เนาะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยอ้อขออภัยของที่ประชุมกนง.ออกมาเนี่ยเขาจะประเมินว่าตอนนี้ เอ่อฉากทัศน์
ฟองเดียวก็พอไหว
ฉากทัศน์ก็คือฉากทัศน์การค้าโลกมันได้เปลี่ยนไปแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าผลกระทบมันจะขนาดไหนโอเคนะครับไม่รู้ว่าผลกระทบในวันนี้กับวันข้างหน้าเป็นอย่างไรเขาใช้คำว่าอนาคตยังคาดเดาได้ยากนะครับรู้แหละว่าฉากทัศน์เปลี่ยนนะครับทีนี้ใน message ที่เมื่อกี้คุณกีตาร์อ่านเนี่ยมันจะมีอยู่ไฮไลท์ก็คืออยู่ท่อนตรงกลาง paragraph ตรงกลางนะครับ คณะกรรมการมองว่าความไม่แน่นอนเนี่ยมันสูงมากนะครับเขาก็แบ่งเป็นเอ่อ scenario อยู่สอง scenario นะครับเขามองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าการเจรจาการค้ามีความยืดเยื้อและภาษีนำเข้าของสหรัฐเนี่ยใกล้เคียงกับอัตราในปัจจุบันก็คือหมายความว่าไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะนะครับอ่าหรือใกล้คำว่าใกล้เคียงปัจจุบันก็คือ rate ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ จี ดี พี ไทยก็จะขยายตัวประมาณสอง แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยฉากทัศน์สงครามการค้ารุนแรงมากขึ้นนะครับภาษีนำเข้าอยู่ในอัตราที่สูงนะครับอ่าเขาใช้คำว่า alternative scenario ก็เป็น scenario อื่นๆเนี่ย จี ดี พี ไทยกับ หนึ่งจุดสาม มันก็ตีความหมายว่านี่คือความไม่แน่นอนนะ เท่ากับว่ากนง.ก็อาจจะเว้นการลดดอกเบี้ยในอนาคต
เข้ากันดีแล้วเนาะ
งงว่าแปลว่าการส่ง message เนี้ยคือเขาลดดอกเบี้ยวันนี้โดยที่
เดี๋ยว
ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่แน่ใจว่าครั้งหน้าจะลดไหม
เราไปลวก
เออคือไม่แน่ใจนะครับ
ใบ ไปลวกผักก่อนเนาะ
ก็ก็เต็มไปความเป็นไปด้วยความไม่แน่ใจ
ไปลวก
แต่ถ้าคุณที่ได้ถามว่าผมก็คิดอย่างนั้นผมผมก็รู้สึกว่ากนง.
เอ่อผักกาดขาวก่อนแล้วเรามา
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ม้วนกันเนาะมาม้วนสลัดโลกันนะคะ
จึงได้มีสอง
คือการที่เราจะต้องกำหนดแผนในการลงทุนให้ได้
นี่นะคะ น้ำเดือดนะคะเราก็เอา
การกำหนดแผนในการลงทุนให้ได้ไม่ได้อยู่ที่เงินที่กองอยู่ตรงหน้าแต่เราต้องเข้าใจว่าเงินที่กองอยู่ตรงหน้าเนี่ย
เอ่อผักกาดขาวนะคะเรามาลวกตรงนี้นะคะ มาลวกแล้วเราค่อยเอาไปม้วนเนาะ
มันเป็นเงินแบบไหน ซึ่ง มีตังค์อยู่นิดหน่อยก็อยากได้เหมือนกันนึกออกใช่ไหมเพราะมันสามารถที่จะ
อันนี้เป็นหมูนะคะเราจะใส่ไข่เพิ่มไปนะคะแล้วก็อันนี้คือเราใส่ซอสหอยนางรมเพิ่มลงไปนะคะ
มองออกนะคะเพื่อนๆว่าเส้นทางของ เอ็กซ์ อาร์พี มันไม่ได้หยุดอยู่แค่เหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อการลงทุนแต่มันคือระบบที่ใช้ได้จริงๆในระบบการเงินการธนาคาร
เดี๋ยวเราจะมาหมักเพิ่ม
เอาอย่างเช่น virtual bank อย่างเงี้ยคือธนาคารที่ไม่มีพนักงานเนี่ยไม่มีสาขาอยู่บนแอปพลิเคชัน สามารถที่จะ implement ระบบธนาคารแบบนี้บนแพลตฟอร์มของ Ripple Ledger ได้เลย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญจริงๆ ไปต่อที่ Stellar นะคะ Stellar ก็ออกมาเคลมอีกแล้วนะคะเมื่อ
นี่นะคะ
ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้วนะคะมาพูดถึงในเรื่องของ
เรา หมัก ไข่
Anchor Macor ที่มัน connect กันกับ Stellar Network นะครับที่สำคัญที่สุดนะครับ
มันจะได้กินไข่ด้วย
Stellar ก็ออกมาเคลมว่าไม่ใช่แบงค์ธรรมดานะ แต่ว่าเป็น traditional bank ซึ่งมันมีความสำคัญยังไง ก็คือธนาคารที่ใช้ชำระในการชำระบัญชีทางการค้า
นี่ น่ากินไหมแล้วน่ากินไหม
สามารถ ที่จะ implement อยู่บน Stellar ได้
โอเค
คิดว่าเขากำลังพูดถึงเรื่อง ธนาคารเพื่อการชำระบัญชีระหว่างประเทศก็คือบี
โอเค
ไอ เอส นะครับ ซึ่ง
เดี๋ยวเรามาหมัก
Stellar หรือ Jet Matter Lab นะครับมันส่งอิทธิพลมากในอาเซียน
กันเลยนะคะ
แล้วก็เอเชียที่ไม่นับจีน ไม่นับญี่ปุ่น ไม่นับเกาหลีใต้ เพราะว่าถ้าจีนเนี่ยเขาน่าจะใช้ mBridge น่าจะเป็นบล็อกเชนที่พัฒนาขึ้นมาเอง
เดี๋ยวเรามาทำไก่กันก่อนนะคะเรามาทำไก่กันตรงนี้นะคะ
แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ Ripple Ledger แล้วก็เกาหลีใต้ก็ใช้ Ripple Ledger
อันนี้คือ ผักที่เราลวกมา แล้วนะคะอันนี้คือเราลวกมาแล้วเนี่ย
ส่วน สิงคโปร์จะมีมีกัน แล้วดูสิงคโปร์จะออกไปในทาง Stellar มากกว่าอย่าง
อ่าเหตุผลที่เราลวกเนื่องจากว่า
โอเค เอ็กซ์
เหตุผลที่เราลวกเพราะว่าเราจะต้องใช้ตรงนี้ม้วน ถ้าเราไม่ลวกปุ๊บมันกรอบใช่ไหมคะ มันก็จะลวกไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลวกกันเลยนะคะ วิธีการก็ก็จะทำแบบนี้ เราก็ใส่ เนี่ย ร้อนนะ ร้อนร้อนร้อน ที่ให้มันแตะแล้วก็กางเอาแบบนี้ เราทำไก่ก่อนละกัน จะได้แยกไก่ เราก็ใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลย แล้วก็ใส่ ใบต้นหอม ถ้าใครไม่กินผักก็ไม่ต้องใส่ลงไปเนาะ ตั้งโอ แล้วเราก็ม้วนเลยนะคะ จริงๆแล้วมันต้องเอาเข้ามาใกล้ๆ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอาไปนึ่งเนาะ เราแยกก่อน เดี๋ยวเราขอเวลาทำสักพักหนึ่งก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมาดูกันเนาะ เรา กางออกแบบเนี้ย แล้วเราก็ม้วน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 ไปนะคะ ใส่เห็ด แล้วก็ ตักขึ้นมา ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปนึ่งเนาะ
คำของเขาคืนค่ะ
เดี๋ยวเรามีวุ้นเส้นนะคะ ใส่วุ้นเส้นด้วย
รู้ทันกันได้ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเราจะมีใครสักคนที่อยากจะจีบเราเราพูดอยู่เสมอว่าอยากให้เหมือนแบบมิจฉาชีพเพราะว่าหาวิธีเข้าถึงเราเก่งเหลือเกิน
อ่า ใช่ไหม คือบางทีอ่ะคนที่มาจีบเราเนี่ยเขาก็เล่นตัวมีเชิงมีชั้นใช่ไหมแต่พวกมิจฉาชีพนี่เขาทุ่มไม่อั้นเลยนะ
ค่ะ จริงนะแล้วอย่างล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะหลายคนที่อยากจะโละเสื้อผ้ามือสองบางทีจะไปบริจาคมันต้องใช้กระบวนการหลายขั้นตอนแต่นี่เขาบอกว่าเป็นบริการมารับซื้อถึงที่เลยแถมได้เงินเข้ากระเป๋าด้วยพี่ต๊อก
อืม เหรอ มันมีคนได้อย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
แล้วจะมาสังเกตหรือว่ามาสงสัยอะไรก็ในเมื่อได้เงินแล้วนะ
ใส่นี้ด้วยนะ
แต่ทีนี้เขาบอกว่าบางทีมันเป็นเรื่องราวของมิจฉาชีพค่ะคุณผู้ชมคะมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกลวงคนที่อยากมาโละอยากจะสร้างรายได้ปรากฏกลายเป็นฝันร้ายเพราะว่าไม่ได้เงินและเสียเงินมากกว่าที่ควรจะได้ไปเสียอีกวิธี
อืม
คำใหญ่เกิน
การของคนเหล่านี้เป็นอย่างไรมีอะไรที่เราต้องระมัดระวังกันบ้างรู้ทันกันได้วันนี้นะคะอยู่กับพันตำรวจโทวสุเทพใจอินรองผู้กำกับการสายตรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับคุณต๊อบ
ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณยุ้ย
อ่าท่านรองผู้กำกับครับถ้าเกิดจะถามว่าไอ้แผนเนี่ยที่มิจฉาชีพใช้เนี่ย มันเป็นยังไงเพราะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างใหม่นะไม่ค่อยได้เจอเนาะมิจฉาชีพที่มาในรูปแบบการรับซื้อของมือสองนะฮะ
จริงๆต้องบอกว่ารูปแบบนี้มีมานานแล้วนะครับ
อ้าวเหรอครับ
มีผมไปเช็คข้อมูลย้อนหลังเนี่ยมีมาเป็นปีแล้ว
อืม
แต่ว่ามันจะเปลี่ยน story รับซื้อไปเรื่อยๆนะครับ
อา
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้เรียกว่ารับซื้อทิปคำว่ารับซื้อทิปคือ
เออ
อันนี้เสื้อผ้าใช่ไหมครับกระเป๋าเหรียญเก่าธนบัตรเก่านะครับ
ค่ะ
ไอ ดี เกมเก่า
เราใส่สองอันเนาะ
คือรับซื้อหมดทุกอย่างนะครับ เพื่อต้องการล่อให้คนเนี่ยเข้าไปตกเป็นเหยื่อนะครับซึ่งเดี๋ยววิธีเราก็จะพูดกันต่อครับว่าจะเขาทำยังไงนะ
อา ครับ ก็คือมีมานานแล้วไม่ได้เพิ่งมี
มีมานานแล้วครับใช้คำว่ารับซื้อ
ใช่
keyword คือคำว่ารับซื้อ ผมหาข้อมูลในระบบการรับแจ้ง
อืม
ใส่วุ้นก่อน
เนี่ยเอาแค่เดือนมกราปีนี้นะครับสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเก้าร้อยกว่าเคส
ใส่วุ้นเส้น
ที่ที่โดนหลอกเนี่ย
ในเรื่องของการรับซื้อนะครับที่เป็น
ค่ะ
เหรอ
keyword นี้
คละๆกันไม่ใช่แค่เสื้อผ้ามือสอง
ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าและความเสียหายเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยหลักสิบล้านบาทนะครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮนี่ระยะเวลาไม่กี่เดือนเองนะคะทีเนี้ยตอนเนี้ยค่ะมีเคสลักษณะแบบนี้ที่รับเรื่องอยู่มากน้อยแค่ไหนคะรองผู้กำกับ
เออ
ตอนนี้ก็อย่างที่นำเรียนไปครับว่าตั้งแต่
เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไปนะคะ
เก้าร้อย
มกราเนี่ยเก้าร้อยเคส
เก้าร้อยเคส
อืม
นะครับ
แล้ว
อันนี้ยังเป็นไก่อยู่นะ
และเคสหนึ่งเนี่ยความเสียหายมีตั้งแต่หลักพัน
แต่มันม้วนไม่ได้มันเยอะไป
ไปจนถึงเคสที่เยอะที่สุดเนี่ยหกแสนบาท
อืม ครับ
โอ้โฮ
จากการทำภารกิจที่มิจฉาชีพเอามาหลอกเราครับ
ลักษณะที่ผู้เสียหายเขาได้รับผลกระทบหรือได้มิจฉาชีพหลอกไปเนี่ยเขาโดนหลอกเอาเงินไปอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใส่แครอทแล้วก็ใส่เห็ดนะคะ
เงินครับ ส่วนใหญ่คือเรื่องของเงินมิจฉาชีพประสงค์ของการได้เงินจากเรา
ครับ
นะครับ แต่จริงๆเราเป็นคนขายของใช่ไหมครับ
ใส่เห็ด แล้วก็
เออ
ค่ะ
เขาเขียนว่ารับซื้อเราเอ๊ะ
ใส่ต้นหอม
เราควรจะได้เงิน
เฮ้ยก็ขาย
นั่นน่ะสิ
จากเขาสิ
ใช่
แต่มันจะมีภารกิจชักชวนครับ
จะได้หอมหอม
อย่างแรกเลยเนี่ย มันจะชวนให้เราเนี่ยเข้ากลุ่มต่างๆ
ม้วน
นี่ไง
นะครับ จะมี
นะคะ
ไลน์ Open Chat
อ๋อนี่ไง
นะครับ ก็คือเราจะไปเจอพวกเนี้ยผ่านทางช่องทางที่เราโพสต์ประกาศกลุ่มขายของโพสต์อะไรต่างๆ ก็จะมีคนทักเรามา ทักเรามาเสร็จก็จะดึงเรานะครับ
เออ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีกลุ่มขายของนะ พี่ขายเสื้อผ้าใช่ไหมพี่อยากขายได้เยอะไหม
อามาอยู่กลุ่มนี้
เดี๋ยวหนูมีลูกค้าให้ แต่ต้องเข้ากลุ่ม Open Chat นะ
นี่นะ
อ๋อ
พอเข้าเสร็จครับ ก็จะมีภารกิจให้ทำนะครับ ตามรูปก็จะเริ่มมีภารกิจ
นี่ไง
มีหน้าม้าอยู่ในกลุ่ม เหมือน เหมือนมีคนที่บอกว่ามาขายเหมือนเราแต่ต้องทำภารกิจด้วยกัน
อ๋อ
นี่นะคะเรามาดูกันที่เราทำไป นี่ สวยไหมคะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะคะ
อย่างที่กราบเรียนคุณทักษิณก็รู้
เดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะ
ทหารไปจับดร.พอ ยัดข้อหาหนึ่งหนึ่งสองมันกลายเป็นประเด็น
อืม สุกแล้วนะคะ อันนี้คือสุกแล้ว เราจะพร้อมกินแล้ว